สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ช่อง Thai BTEC Sports ค่ะ วันนี้ครูชมกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์ที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ออกไปทัวร์สนามหรือว่าชมสนามฟุตบอลนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ฟุตบอลของทีมไหนในอังกฤษนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยครูชมก็อยากจะเอาสิ่งของนะคะที่เป็นสิ่งของที่ครูชมเนี่ยมักจะไปซื้อนะคะ เพื่อที่จะเอาเก็บสะสมไว้นะคะ ทุกๆ ครั้งที่ได้ไปชมสนามฟุตบอลเนี่ยครูชมก็จะต้องมีของติดไม้ติดมือกลับมาอยู่เสมอเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็อย่าลืมนะคะ ติดตามชมได้ในคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ทุกๆ ครั้งนะคะ เวลาที่เราไปชมสนามฟุตบอลในแต่ละที่นะคะ ในประเทศอังกฤษก็แล้วแต่หรือว่าในต่างประเทศนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวแน่นอนก็คือว่าเราจะต้องรู้จักกับสถานที่นั้นให้ดีก่อนใช่ไหมคะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นทีมไหนเราชอบอะไรแบบไหนแล้วเราอยากดูอะไรในสถานที่นั้นๆเป็นพิเศษใช่ไหมคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปชมสนามเพื่อที่จะซึมซับบรรยากาศของเอ่อการที่เราได้เป็นแฟนของทีมนั้นๆนะคะ รวมถึงบางครั้งเราอาจจะอยากได้ไปดูไอ้พวกถ้วยรางวัลหรือว่าพิพิธภัณฑ์ของเขาอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหลาย ๆ ทีมเนี่ยเขาก็จะได้มีการจัดโซนพิเศษเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปดูนะคะ ในสนามอย่างเช่น ถ้าเป็นอย่างเช่นสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอันนี้ครูชมชอบมาก ๆ เลย เพราะว่ามันเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วเขาก็มีถ้วยรางวัลเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนที่เขาจัดเอาไว้สำหรับเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะใหญ่โตมากเลย แล้วก็จะมีตู้เก็บถ้วยรางวัลมากมายนะคะ หรืออย่างทีมเชลซีก็แล้วแต่นะคะ ทีมนี้ก็มีถ้วยรางวัลเยอะไม่แพ้กันเลยนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยครูชมก็ได้ไปชมนะคะ สนาม King Power Stadium นะคะ ซึ่งได้รับความกรุณาจากทางเจ้าหน้าที่สนาม King Power นะคะ ให้เราได้เข้าไปชมแบบสุด Exclusive เลยนะคะ เดินเข้าเดินออกในสถานที่ที่เวลาที่เราไปทัวร์กับคณะกลุ่มทัวร์เนี่ยเขาไม่ได้ไปกันนะคะ แต่ว่าครูชมได้เข้าไปดูแบบใกล้ชิดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ห้องต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทาง King Power มากๆเลยนะคะ ที่กรุณาให้ครูชมเนี่ยได้เข้าไปถ่ายทำคอนเทนต์ที่สุด Exclusive นะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวครูชมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ในคลิปนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ นอกจากการที่พูดถึงการไปชมสนามฟุตบอลโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือการที่เราเข้าไปชมนะคะ ร้านค้าหรือว่า fan store ต่างๆนะคะ ในแต่ละทีม ซึ่งสินค้าที่อยู่ในร้านค้านะนะคะ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะว่า มันก็จะต้องมีสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับกีฬา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกีฬารองเท้ากีฬาอะไรล่ะของที่ระลึกตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรมากมายใช่ไหมคะ แล้วก็เสื้อผ้าตามฤดูกาลหรืออาจจะเป็นเสื้อผ้าตามเขาเรียกว่าอะไร retro collection อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยสิ่งที่ครูชมอยากจะเอามาโชว์ก็คือของที่ครูชมมักจะไปซื้อนะคะ ทุกๆ ครั้งที่ไปชมสนามฟุตบอลนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ scarf หรือว่าผ้าพันคอนั่นเองค่ะ ประวัติคร่าวๆนะคะของการใช้ผ้าพันคอหรือสกาฟเนี่ยนะคะมาใช้ในการเชียร์บอลเนี่ยว่ากันว่าเริ่มต้นในช่วงประมาณยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาค่ะแฟนบอลในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีในทีมของตัวเองนะคะก็เลยใช้ผ้าพันคอนี่แหละค่ะมาเป็นตัวแสดงออก ผ้าพันคอในยุคแรกนะคะทำจากผ้าฝ้ายแล้วก็ขนสัตว์ค่ะซึ่งในอังกฤษนะคะยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วเขาก็ส่งออกผ้าฝ้ายนะคะเป็นสินค้าสำคัญก็เลยทำให้มีการพัฒนานะคะรูปแบบของผ้าพันคอจนกระทั่งมาเป็นในแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ค่ะแล้วก็ได้มีการริเริ่มที่จะเอาโลโก้ของทีมนะคะแล้วก็มีการปักลายให้เป็นชื่อทีมค่ะเพื่อที่จะแสดงออกว่าตัวเองเป็นแฟนของทีมไหน การสวมผ้าพันคอเนี่ยนะคะนอกจากจะช่วยให้อุ่นในฤดูหนาวเวลาที่เราจะต้องไปชมฟุตบอลที่สนามแล้วนะคะก็ยังเป็นการแสดงออกอีกด้วยว่าตัวเองเนี่ยนะคะเอ่อเป็นแฟนพันธุ์แท้เนื่องจากว่าได้มีการสะสมนะคะเอ่อผ้าพันคอเนี่ยมาตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบันและจนถึงทุกวันนี้นะคะแฟชั่นในการที่จะสวมผ้าพันคอไปเชียร์บอลเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แค่ในสนามแต่ว่าสามารถที่จะใส่ออกมาเดินถนนได้ด้วยนะคะก็เป็นแฟชั่นที่เก๋ไก๋ไปอีกแบบค่ะ
หลังจากที่เราไปดูกันแล้วนะคะว่าประวัติของการที่ทำไมผ้าพันคอหรือว่าสกาฟเนี่ยนะคะเป็นของที่ระลึกซึ่งมันอยู่คู่กับการแข่งขันฟุตบอลในต่างประเทศกันมาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยวันนี้นะคะครูชมก็ได้ยกเอาคอลเลกชันที่ได้ซื้อสะสมไว้นะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ไปชมสนามกันมาเลยนะคะสิ่งที่อยากจะเอามาโชว์ก็คือว่าแต่ละ ทีมนะคะมีผ้าพันคอแบบไหนกันบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วครูชมไม่ได้ซื้อมาทั้งหมดนะจะซื้อมาเฉพาะบางอันที่ชอบเท่านั้นเองนะคะเราเริ่มกันจากทีมแรกเลยนะคะซึ่งเป็นทีมที่แน่นอนว่าทุกคนก็คงจะทราบกันดีอยู่เนาะเพราะว่าครูชมก็ทำงานกับทีมนี้มาด้วยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือได้มีโอกาสไปชมฟุตบอลที่นี่บ่อยๆถือว่าเป็นผ้าพันคอผืนแรกนะคะซึ่งครูชมได้มานะคะก็คือผืนนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นผ้าพันคอของทีมเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะคะมีสัญลักษณ์ของคุณวิชัยด้วยนะคะ วี เอส นั่นเองนะคะแล้วก็มีข้อความเขียนว่า making the impossible possible นั่นเองนะคะก็คือทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นั่นเองนะคะซึ่งด้านนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคุณวิชัยแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ชื่อนะคะของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาแล้วก็มีสัญลักษณ์เนี่ยค่ะเป็นเอ่อ เลสเตอร์ซิตี้ อยู่อย่างนี้นะคะซึ่งผ้าพันคออันนี้เนี่ยนะคะเป็น limited edition นะคะเป็นเอ่ออันที่เขาแจกนะคะในวาระที่เอ่อครบรอบเอ่อวันเกิดของคุณวิชัยนะคะในเอ่อปีน่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด มั้งไม่แน่ใจนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะแจกไว้อยู่ตามที่นั่งต่างๆในสนาม King Power นะคะแล้วก็ครูชมก็ได้มานะคะถือว่าเป็นผ้าพันคอประวัติศาสตร์นะแล้วเขาก็แจกให้กับทุกๆคนที่เข้าไปชมในสนามด้วยนะคะอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผ้าพันคอที่ครูชมชอบมากที่สุดนะคะอันหนึ่งเพราะว่าเป็นอันที่ได้เป็นอันแรกแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นความประทับใจนะคะ
ระลึกถึงคุณวิชัยนั่นเองค่ะ ต่อกันด้วยผ้าพันคอที่มาจากเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ซึ่งครูชมก็ยังมีเก็บไว้ในคอลเลกชันอยู่อีกสองผืนนะคะ ผืนแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นผ้าพันคอ King Power Stadium นะคะ ซึ่งในรูปเนี่ยนะคะก็จะเป็นรูปด้านนี้จะเป็นรูปของสนาม King Power Stadium นะคะ เห็นไหมคะนะ ก็จะเป็นรูปที่จำลองนะคะมาจากภายในสนามส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูป ตาของหมาจิ้งจอกนี่นะคะ โอ้โห ดูดุดันมากเลยสวยงามมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นผ้าพันคอคลาสสิกนะคะของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ด้วยสีที่เป็นโทนสีน้ำเงินเข้มนะคะ เป็นโทนสีที่ อยู่คู่กับเลสเตอร์ซิตี้มานะคะ ซึ่งผืนนี้เนี่ยก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีอีกผืนหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ครูชมเก็บมาจากฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ครูชมทำงานอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะคะ ก็ได้ซื้อตรงนี้มาเพราะว่ามีความชื่นชอบเอ่อที่ตัวสีโดยเฉพาะนะ เพราะว่าถ้าใครเป็น Blink นะคะ ก็น่าจะเก็บผ้าพันคอผืนนี้ไว้ เพราะว่ามันเป็นสีนี่ค่ะ Black Pink นั่นเอง สีชมพูดำนะคะ เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะคะเอ่อเป็นสีที่ใช้เป็นชุดทีม ทีมเยือนนะคะ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งสีก็แบบว่าถูกใจครูชมมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผ้าพันคอเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ซึ่งควรค่าแก่การสะสมอีกสีหนึ่งค่ะ ต่อกันด้วยผ้าพันคออีกสองผืนนะคะ ซึ่งวันนี้อยากจะพูดถึงเพราะว่าเป็นสองทีมที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่บนตารางพรีเมียร์ลีกนะคะ แล้วก็แย่งกันเป็นที่หนึ่งที่สองกันมาในช่วงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นทีมไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจากทีมอาร์เซนอลแล้วก็ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะคะแอบสองอันนี้เลยนะคะ อุ้ยผิดด้านนะคะ ก็คือของอาร์เซนอลอันนี้แล้วก็อันนี้ก็คือของแมนซิตี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของทีมอาร์เซนอลก่อนนะคะอาร์เซนอลเนี่ยขึ้นชื่อก็คือเป็นทีมปืนใหญ่ใช่ไหมคะโทนสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สีทองนะคะ แดงทองขาว แล้วก็มีขอบน้ำเงินแบบนี้นะคะ ในโลโก้ของเขานะคะ ซึ่งผ้าพันคอที่ครูชมซื้อมาอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีแดงสลับขาวนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้อาร์เซนอลนะคะ อยู่ด้านนี้ ส่วนอีกด้านนี้ก็จะเป็นรูปปืนใหญ่นะคะ ซึ่งเขาก็ปักนะคะอย่างดีเลยทีเดียว อันนี้เนี่ยจะเป็นผ้าพันคอลายคลาสสิกนะคะ ซึ่งครูชมเวลาที่ไปสนามต่างๆเนี่ยในอังกฤษนะคะ ก็มักจะซื้อผ้าพันคอที่เป็นลายคลาสสิกแบบนี้มานะคะเอ่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยากจะเก็บความประทับใจที่เป็นเอกลักษณ์ของทีมนั้นๆไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยซื้ออันที่มันเป็นคลาสสิกมานะคะ อันนี้ก็เป็นของทีมอาร์เซนอลนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นของทีมแมนซิตี้นะคะแมนซิตี้เนี่ยก็ สีของเขาก็จะเป็นสีคลาสสิกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้แมนซิตี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ไม่ได้เป็นลายปักนะคะ แต่ว่าก็เป็นลายพิมพ์ผ้าธรรมดานะคะ แล้วก็ ลายลวดลายอะไรก็ไม่ได้มีอะไรเก๋ๆอะไรมากมายขนาดนั้นนะมีแค่ชื่อนะคะที่เขียนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ตรงนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอสองผืนนะคะซึ่งครูชมก็ประทับใจมากเลยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงทีมแมนซิตี้โดยเฉพาะนะคะเพราะว่า ครั้งแรกที่ครูชมมาอังกฤษเนี่ยเมื่อสักประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะได้ไปชมการแข่งขันฟุตบอลนะคะในสนามเป็นครั้งแรกที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนั่นเองก็คือเป็นบ้านของแมนซิตี้ใช่ไหมคะนัดนั้นเนี่ยจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะสมัยที่ผู้จัดการทีมยังเป็นแมนซินี่อยู่แล้วก็มีทีมเยือนนะคะเป็นทีมเชลซีตอนตอนนั้นจะเป็นโจเซ่มูรินโญ่นะคะพาทีมมาแข่งที่สนามเอติฮัดสเตเดียมก็เป็นครั้งแรกเลยในชีวิตที่ได้ชมฟุตบอลในสนามนะคะเป็นพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในชีวิตซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือสนามเอติฮัดสเตเดียมก็ใหม่มากๆเลยนะคะก็เลยมีความประทับใจกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นพิเศษนะคะก็เลยอยากจะเอามาฝากกันค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นผ้าพันคออีกสองผืนค่ะซึ่งสีไม่แตกต่างกันเลยนะคะเป็นสีแดงทั้งคู่เลยนะคะถ้าพูดถึงแบบนี้แล้วก็คงจะร้องออกกันเลยทีเดียวนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงศึกแดงเดือดเนี่ยเราก็จะต้องนึกถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนั่นเองนะคะแล้วก็คือนี่เป็นผ้าพันคอนะคะจากทั้งสองทีมนั่นเองนะคะโดยที่เนี่ยครูชมไปซื้อนะคะที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ไปซื้อที่สนามแอนฟิลด์มาเลยนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะผ้าพันคออันแรกเนี่ยเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะก็เป็นแบบคลาสสิกนะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายโทนสีออกเป็นแดงดำนะคะแล้วก็มีโลโก้เอ่อ Red Devil อันนี้นะคะอยู่ทั้งเอ่อสี่ด้านเลยนะคะก็คือพวกนี้มันเป็นสองฝั่งใช่ไหมคะแล้วก็ทั้งสองฝั่งก็จะมีโลโก้อันนี้อยู่ด้วยนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเอ่อลิเวอร์พูลนั่นเองนะคะจริงๆอันนี้ไม่ใช่แบบคอลเลคชันคลาสสิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะเป็นคอลเลคชัน exclusive ในฤดูกาลนั้นนะคะเอ่อคุณชมได้ตัวนี้มานะเป็นรูปเอ่อตัวหงส์อันแบบนี้นะคะซึ่งจะมีหงส์ด้านที่เป็นสีแดงแล้วก็หงส์ที่เป็นสีเทาแบบนี้นะคะก็จะเป็น limited edition นะคะแล้วก็มีข้อความที่เขียนอยู่ด้านในว่า you never walk alone นะคะอยู่ทั้งสองด้านเลยนะคะอันนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะมันจะมีไอ้ตัวแขวนติดอยู่ตรงนี้นะแต่ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะคะก็อันนี้เป็นของที่ระลึกนะคะซึ่งครูชมได้ซื้อมานะคะจากตอนที่ไปเยี่ยมชมสนามทั้งสองที่เลยนะคะจะบอกว่าสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะคะมีความใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศนะคะถือว่าใหญ่มากๆเลยแล้วก็จุคนได้มากนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูนะคลิปที่ครูชมพาไปโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไปดูได้นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือสนามแอนฟิลด์เนี่ยนะคะจะเป็นสนามที่ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างเพื่อที่จะทำให้สามารถเพิ่มนะคะจำนวนคนดูในสนามให้ได้มากขึ้นนะคะก็มีความสวยงามมีคาเฟ่นะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยในคลิปของเอ่อที่พาไปดูสนามแอนฟิลด์เนี่ยมีหลายๆท่านนะคะได้กรุณาให้ความ ช่วยเหลือให้คำแนะนำมานะคะว่ามีข้อมูลบางอย่างที่ครูชมอาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือว่าคลาดเคลื่อนไปนะคะก็ต้องขออภัยแฟนบอลลิเวอร์พูลมาณจุดนี้ด้วยนะขอน้อมรับแล้วก็เอาไปปรับปรุงในอนาคตนะคะแต่ยังไงก็ตามก็อย่าลืมไปดูนะคะในคลิปที่ครูชมพาไปดูที่สนามแอนฟิลด์แล้วก็สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่ะ ถัดมานะคะครูชมก็ได้พาทุกๆคนเนี่ยไปดูสนามฟุตบอลนะคะในกรุงลอนดอนมามากพอสมควรเลยค่ะเนื่องจากว่าในลอนดอนเนี่ยไม่ได้มีแค่ทีมฟุตบอลที่ดังเท่านั้นนะคะแต่ว่าสนามฟุตบอลเนี่ยก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะอย่างที่ครูชมเคยได้พาไปชมสนามเอมิเรตสเตเดียมของทีมอาร์เซนอลนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยครูชมก็ยังเคยได้พาไปชมสนามของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะซึ่งเป็นสนามที่ใหม่แล้วก็อลังการหรูหรามากๆเลยรวมถึงอีกที่นึงก็คือสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนั่นเองนะคะพูดถึงขนาดนี้แล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าครูชมเนี่ยซื้อนะคะผ้าพันคอจากทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์มานะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกของเขานะคะแล้วก็ใช้สีขาวน้ำเงินนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะรวมถึงมีสัญลักษณ์เป็น cockerel แบบนี้ด้วยนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นของที่ระลึกซึ่งซื้อมานะคะจากสนามที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะการที่พาไปชมสนามสเปอร์เนี่ยแนะนำเลยว่าให้ไปดูนะคะเพราะว่าเป็นสนามที่น่าสนใจแล้วก็น่าประทับใจมากๆเลยเพราะว่าไม่ได้มีแค่ความสวยงามของสถาปัตยกรรมนะคะแต่ว่ามีกิจกรรมอีกมากมายซึ่งสามารถที่จะไปทำได้นะคะแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแฟนบอลสเปอร์นะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะไปเที่ยวที่สนามนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งค่ะทีมถัดไปก็คือทีมเชลซีนั่นเองนะคะเมื่อสักครู่นี้ครูชมได้พูดถึงไปแล้วนะคะก็คือที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองนะคะผ้าพันคอที่ครูชมซื้อมาก็จะเป็นแบบคลาสสิกแบบนี้นะคะซึ่งจะมีโลโก้เชลซีสิงห์บลูแบบนี้นะคะแล้วก็ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นโลโก้รูปสิงห์นะคะอยู่ข้างในอีกด้านหนึ่งนะคะซึ่งก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยฝั่งนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์นะคะเป็นคำว่าเชลซีนั่นเองนะคะก็จะเป็นอะไรที่ดูเรียบง่ายนะคะไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมายแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นแบบว่าทีมเชลซีนะคะสิงห์บลูได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสองทีมหลักๆอีกเช่นเดียวกันนะคะซึ่งอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็อยู่ในลอนดอนนั่นเองค่ะ หลังจากที่พูดถึงทีมเชลซีแล้วนะคะเราจะไม่พูดถึงทีมบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างฟูแล่มก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดินมาจากเชลซีไม่ไกลนะคะก็จะมาถึงสนามที่มีชื่อว่า Craven Cottage ซึ่งจะเป็นบ้านของทีมฟูแล่มนั่นเองนะคะซึ่งผ้าพันคอของเขาเนี่ยสีสัญลักษณ์ของเขาคือขาวดำนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ฟูแล่มฟุตบอลคลับหรือว่า เอฟ เอฟ ซี นั่นเองนะคะ ตัวลวดลายไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะก็ดูหรูหราคลาสสิกธรรมดานี่แหละนะคะแล้วก็มีการปักลายฟูลแลมนะคะไว้ทั้งสองด้านแบบนี้นะคะแล้วก็ผ้าก็นิ่มมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่น่าซื้อสะสมไว้นะถ้าใครที่ได้มาลอนดอนนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสไปที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะคะแนะนำว่าเดินลัดเลาะไปอีกนิดนึงไปดูสนามฟูลแลมนะคะก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ และมาถึงทีมสุดท้ายกันค่ะ ที่ครูชมได้เคยพาไปรู้จักกับสนามของเขามาแล้วนะคะ มีชื่อว่า Gtech Stadium จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากทีม Brentford ค่ะ และนี่ก็คือผ้าพันคอของทีม Brentford นะคะ มีสีเป็นสีประจำหลักของทีมเลยก็คือสีดำแดงขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็มีโลโก้เป็นรูปผึ้งแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะพิมพ์โลโก้ไว้ทั้งสองด้าน ทั้งปลายทั้งสองข้างของผ้าพันคอนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าผ้าพันคออันนี้นะคะ ถ้าเทียบกับของยี่ห้ออื่นๆของจากสนามอื่นๆแล้วเนี่ยเนื้อผ้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ผลิตของบริษัทนี้นะคะ ที่เขาทำให้กับทีมนี้เนี่ยอาจจะใช้วัตถุดิบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จับดูก็เนื้อผ้าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าถือว่าซื้อมาแบบว่าใช้เป็นบางโอกาสหรือว่าซื้อเป็นของที่ระลึกเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นผ้าพันคอของทีม Brentford ที่ครูชมได้ซื้อมาค่ะทีมนี้เนี่ยถ้าพูดชื่อก็ต้องรู้แน่นอนเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านของลิเวอร์พูลนะคะ ก็คือทีมเอเวอร์ตันนั่นเองนะคะ ผ้าพันคอของเอเวอร์ตันที่ครูชมซื้อมานะคะ จะเป็นโทนสีน้ำเงินขาวนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบคลาสสิกนะ อันนี้จะเป็นแบบรูปทรงที่เขาออกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ซึ่งก็เป็นผ้าลายธรรมดานะคะ มีสัญลักษณ์ของเอเวอร์ตันสองด้านประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังสร้างสนามใหม่อยู่นะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามซึ่งที่สนามเอเวอร์ตันเสร็จนะคะ รับรองเลยว่าเดี๋ยวครูชมพาไปดูนะคะ ส่วนอันต่อไปนะคะก็มาจากทีมซึ่งอยู่ในพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนานเช่นกันค่ะ ก็คือทีมแอสตันวิลล่านั่นเองนะคะแอสตันวิลล่าเนี่ยฉายาว่าสิงห์ผงาดใช่ไหมคะ สีสันของเขาเนี่ยก็จะมี two-tone นะคะ จะเป็นสีแดงเลือดหมูแบบนี้แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งผ้าพันคอตัวนี้เนี่ยจะเป็นลายคลาสสิกของเขาเช่นเดียวกันนะคะไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าชอบที่ลวดลายเขาจะมีการแบบว่านะดูซิเหมือนเหมือนกับประมาณว่าดูหรูหรานิดนึงอะ pattern ของเขามันไม่ใช่แค่แบบเป็นขอบขอบสีสีตัดตัดกันเฉยๆนะ แต่ว่ามีลวดลายสิงโตด้วยนะคะทำให้รู้สึกว่าเออมันดูแบบหรูหราอันเนี้ยนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะมาจากทีมแอสตันวิลล่านั่นเอง อันต่อไปนะคะเราจะไปดูที่เอ่อกลับมาที่ทีมแถวบ้านว่างดีกว่านะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านครูชมเลยนะคะ ทีมนี้เนี่ยนะคะเป็นน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ลำดับเนี่ยก็อยู่ท้ายๆตารางเกือบจะตกชั้นแล้วนะ แต่ก็ขออย่าให้ตกชั้นเลยก็แล้วกันนะคะ ทีมนี้ก็คือ Nottingham Forest นั่นเองค่ะนะหลายๆคนชอบทีม Nottingham Forest มาตั้งแต่ตอนประมาณยุค แปดสิบ ใช่ไหมคะ เพราะว่า Nottingham Forest เนี่ยเขาเคยขึ้นไปเป็นแชมป์ยุโรปถึง สอง ครั้งเลยทีเดียวนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ตกชั้นลงมาเรื่อยๆนะ จนกระทั่งมาเมื่อฤดูกาลเนี้ยนะคะ ถึงเพิ่งได้กลับขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็หวังว่า Nottingham Forest จะอยู่ที่นี่ได้นานๆนะคะ โอเค นี่ก็คือเป็นผ้าพันคอนะคะของ Nottingham Forest ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ ก็จะเขียนแค่คำว่า Nottingham Forest แล้วก็มีโลโก้นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ดาวสองดวงที่อยู่บนนี้นะคะ หมายความว่าเขาเคยได้แชมป์ยุโรปมาแล้วสองครั้งนั่นเองนะคะ ก็เป็นอะไรที่พิเศษมากๆ พูดถึงทีม Leeds อยู่นั่นเองนะคะ Leeds United ค่ะ ก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่นะคะ ซึ่งสีประจำทีมของเขานะคะ สีของทีม Leeds เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีเหลืองนะคะ แล้วก็ขาวนั่นเอง แล้วก็ผ้าพันคอเขาก็จะเรียบๆแบบนี้นะคะ เป็นลายคลาสสิกนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็คาดด้วยสีน้ำเงินกับเหลืองนั่นเองนะคะ แล้วก็มีโลโก้เป็นลายปักแบบนี้นะคะ จะมีโลโก้อยู่สองด้านเลยนะคะ ก็เรียบๆง่ายๆนะคะ สวยงามดีนะคะ ก็จะเป็นของที่ระลึกซึ่งครูทมไปซื้อตอนที่ไปดูที่สนาม Elland Road นั่นเองนะคะ อันนี้จะอยู่ภาคกลางเหมือนกันอยู่ในเขตมิดแลนด์นะคะ แต่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นอยู่ฝั่งเวสต์มิดแลนด์นั่นเองนะคะ ทีมนี้นะคะก็คือหมาป่า Wolf นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผ้าพันคอของ Wolf นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นลายลวดลายแบบนี้เป็นสีดำแล้วก็เหลืองนั่นเองนะคะ เป็นธีมของ Wolf นั่นเองนะคะน่านี่เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผ้าพันคอของ Wolf อันนี้จะเป็นลายคลาสสิกของเขานะคะ เป็นแบบแรกเริ่มนะคะ โดยที่เขาไม่ได้มีการปักโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ ไม่ได้เป็นโลโก้แบบนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นโลโก้แบบเก่าของเขานะคะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะคะ ก็คือ Wolf นั่นเองนะคะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรายังเหลือทีมที่อยู่นอกพรีเมียร์ลีกนะคะ ซึ่งครูชมได้พาไปดูสนามกันมาแล้วนะคะ โดยเริ่มจากทีมนี้ก่อนกันละกันนะคะ เพราะว่ามีคนพูดถึงทีมนี้กันมากเลยก็คือ Derby County นั่นเองนะ สัญลักษณ์ของ Derby ก็คือเป็นรูปแกะนั่นเองนะคะ แกะเขาเหล็กนั่นเองนะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าพันคอซึ่งเป็นของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่แบบคลาสสิกนะคะ แต่ว่าก็สวยนะคะ แล้วก็ควรค่าแก่การสะสมขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ลวดลายก็จะออกเป็นสีน้ำเงินดำขาวนะคะ แต่จริงๆแล้วธีมสีของทีม Derby County ก็คือสีขาวดำนั่นเองนะคะ
ต่อกันด้วยนะคะ ผ้าพันคอที่มาจากสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟุตบอลคลับนั่นเองค่ะ สโมสรนี้นะคะก็อยู่ในแชมเปี้ยนชิพค่ะ แล้วก็ร่ำๆว่าจะได้กลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกเร็วๆนี้นะคะ ผ้าพันคอของเขาก็สวยมากเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะก็มาจากสโมสรออกซฟอร์ดยูไนเต็ดที่เราได้ไปสัมภาษณ์เขาถึงสนามซ้อมเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ผ้าพันคอของเขาก็เนื้อผ้าดีนะคะ แล้วก็สีสันสวยงามด้วยธีมสีน้ำเงินแล้วก็เหลืองค่ะ อีกสโมสรหนึ่งที่มีคนไทยเป็นเจ้าของนะคะ ก็คือ Sheffield Wednesday ค่ะ สโมสรที่มีตำนานนะคะ แล้วก็มีความยิ่งใหญ่มาในอดีตค่ะ ก็รอลุ้นนะคะว่าขอให้ Sheffield Wednesday นะคะ กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งในเร็ววันค่ะ ส่วนสโมสรนี้นะคะ ก็อยู่ที่เมืองเบอร์มิงแฮมค่ะ ชื่อว่าเบอร์มิงแฮมซิตี้นะคะ เป็นเพื่อนบ้านกันกับแอสตันวิลล่านะคะ แล้วก็ทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนค่ะ เร็วๆนี้จะพาไปชมสโมสรนี้กันนะคะ
ส่วนอันนี้นะคะมาจากสโมสรที่มีชื่อว่า Walsall เอฟ ซี ค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองนอตติงแฮมนะคะ เพิ่งจะพาไปชมเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ ก็มีความสวยงามนะคะ ด้วยธีมสีเขียวแดงขาวค่ะ ปิดท้ายนะคะด้วยผ้าพันคอที่มาจากสโมสร Sheffield Football Club หรือว่า Sheffield เอฟ ซี ค่ะ สโมสรที่ได้ชื่อว่าเป็นสโมสรฟุตบอลนะคะ ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะ หรือว่า the world's first football club นั่นเองค่ะ ผ้าพันคอของเขาจะเรียบๆแบบนี้นะคะ ไม่มีแม้กระทั่งโลโก้นะคะ ก็เลยแปะโลโก้ไว้ให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
และนั่นก็คือของทั้งหมดนะคะที่ครูชมได้ซื้อมาเป็นของที่ระลึกหลังจากที่ได้ไปชมสนามฟุตบอลนะคะในประเทศอังกฤษ พูดได้เลยว่าการที่ไปชมสนามฟุตบอลในอังกฤษมานะคะตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้รับความรู้ประสบการณ์นะคะแล้วก็ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล business นะคะการทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับฟุตบอลนะคะซึ่งมันไม่ได้มีแค่การซื้อขายนักฟุตบอลอย่างเดียวมันไม่ได้มีแค่การถ่ายทอดสดอย่างเดียวแต่ว่าเรายังมีสินค้าต่างๆนะคะซึ่งเขาเนี่ยได้เอามาวางขายไว้นะคะแล้วก็ให้เป็นการจับจ่ายใช้สอยนะคะแฟนบอลที่สนับสนุนทีมนั้นเนี่ยก็มาซื้อของนะคะเพื่อที่จะเป็นการอุดหนุนทีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อของไปเป็นของที่ระลึกได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชมมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะครูชมก็มีของรางวัลพิเศษที่อยากจะมามอบให้สำหรับแฟนช่อง Thai BTEC Sports นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะหรือปี สองพันยี่สิบสาม นี้กติกานะคะในการร่วมสนุกเพื่อที่จะได้รับรางวัลนะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะจะต้องกดไลค์วิดีโอนี้นะคะกดไลค์นะคะกด subscribe ช่อง Thai BTEC Sports นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปนี้นะคะว่าอยากได้เสื้อของทีมไหนนะคะเพราะอะไรเหตุผลที่ชอบเพราะว่าอะไรนะคะถ้าคุณผู้ชมอ่านแล้วรู้สึกว่าโอโดนใจนะคะประทับใจคอมเมนต์นี้ก็จะได้รับรางวัลไปเลยนะคะโดยที่ครูชมเนี่ยจะส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยนะคะของรางวัลมีอยู่สองชิ้นด้วยกันนะคะชิ้นแรกนะคะเป็นเสื้อนะคะจิ๋วนะคะขนาดเล็กมากเลยนะคะแต่ว่าเป็นของแท้แน่นอนจากทีมเลสเตอร์ซิตี้นะคะนะน่าจะสำหรับเด็กอายุประมาณสามขวบนะน่าจะใส่ได้สองขวบสามขวบประมาณนี้นะคะเป็นเสื้อแข่งของแท้นะคะจากเลสเตอร์ซิตี้ไม่มีชื่อด้านหลังด้วยนะคะตัวนี้หนึ่งรางวัลนะคะก็จะมอบให้สำหรับผู้โชคดีนะคะที่คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ทำตามกติกาที่ครูชมบอกไปนะคะแล้วก็รางวัลที่สองก็คือทดานี่เลยค่ะ ก็คือเสื้อแข่งนะคะของทีมอาร์เซนอลนั่นเองนะคะแม้ว่าจะเป็นฤดูกาลเก่านะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น Official Product แน่นอนนะคะเอ่อเป็นของทีมอาร์เซนอลนะคะยี่ห้อ Adidas ของเอ่อของแท้แน่นอนนะคะแล้วก็ด้านหลังก็มีโลโก้นะคะเป็นรูปปืนใหญ่แบบนี้อยู่ด้านหลังด้วยนะคะไซส์ของเสื้อตัวนี้คือไซส์ M นะคะไซส์ M ก็น่าจะตัวไม่ใหญ่มากนะคะแต่ว่าสามารถที่จะเก็บไว้เป็นของที่ระลึกได้นะคะก็รีบๆกันหน่อยนะเพราะว่าหมดเขตนะคะภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะเวลาเที่ยงคืนของประเทศไทยนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวครูชมจะมาประกาศผู้โชคดีนะคะใน
เพจของ Thai BTEC Sports นะคะ แล้วก็ใน Community Board ของ Thai BTEC Sports ซึ่งอยู่ใน YouTube ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาเช็คกันดูนะว่าใครได้รับรางวัลนี้ไปนะคะ ใครที่เป็นคนที่ได้รับรางวัลครูชมก็จะติดต่อกลับไป แล้วก็จะส่งของรางวัลไปให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ส่งตรงจากอังกฤษเลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Thai BTEC Sports ด้วยนะคะ ในคอนเทนต์หน้าๆครูชมจะพาไปที่ไหน หรือว่าจะพาไปดูอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับกีฬาฟุตบอลอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ